เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เดชารถฮ้างที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เอา มาอีกแล้วครับ สวัสดียามค่ำคืนนะ แม่ เข้าใหม่หนึ่งคันนะ เป็น เทน่านิวนะคันนี้ โอ้โห ผม ขนลุกเลยนี่แม่พี่น้อง คันนี้ เดชารถฮ้างบอกได้เลยว่า แม่ ใครพลาดคันก่อนหน้านี้นะครับ คันที่ สีแดงดำนะ แดงดำ ที่ผมขายไปประมาณ 9,800 ไหมน่าจะจำไม่ผิดนะ อ่ะมาดูคันนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ สวยกว่าคันนั้นนะครับ ตีให้เป็น สวยกว่าคันนั้นขึ้นมาอีกประมาณ 50% ได้เลย เอา แม่ คันนี้ ที่บอกว่าสวย เอาสวยยังไงมาชมนะ อ่ะเล่าให้ฟังก่อนคันนี้ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ แล้วก็ เดิมทีเป็นรถบ้านนี่แหละครับ เครื่องไม่ได้ทำอะไร แค่มาทำการบิวคือเก็บนี่แข้ง ฝาข้างนะครับ สวยๆเลย แต่เป็นน็อตเดิมอยู่นะน็อตเดิมอยู่ นะครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะ ท่อแห้งๆเลยนะครับ ท่อเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็ชุดสีนะครับ ชุดสีเป็น ABS ฉ่ำๆไปเลยนะครับ ABS ส่วนหน้ากากก็โทษที ส่วนบังโคลนจะเป็นของแท้นะครับ ของแท้ติดรถนะฮะ เอาชุดสี หน้ากากแล้วก็เนี่ยเป็นถึงตูดนะครับ ถึงท้ายนะครับ เป็น ABS นะครับ ปากฉลามผมถอดไว้นะ เดี๋ยวผมล้างก่อนแล้วก็ประกอบเป็นปากฉลามสีส้มนะครับ สีส้ม บอกได้เลยว่าหล่อแน่นอนนะครับคันนี้ข้างบนเป็น ปั๊มเวฟแท้นะครับเนี่ยเวฟแท้ เอา คันนี้เป็นเทน่านิวตัวรองท็อปนะ เป็นไม้สี น้ำเงินนะครับ ไม้สีน้ำเงิน นี่นะครับ เก็บงานมาโหสวยมากคันนี้สีสวยมากครับ พื้นพวกสวิงอาร์มนะครับทำได้สวยครับนะ ปลายเป็นปลายเบิกแดดมานะครับNZ 125นะครับ เป็นปลายแดด นะครับ ท่อผ่าโล่งมาแล้วนะครับ เสียงนี่ <laughs> ใสๆ คันนี้ทะเบียน ภาษี 66 นะครับ ภาษี 66ไม่ขาดเกินนะ ภาษี 66 ต่อเข้าต่อรอต่อได้เลย เพราะว่าระบบไฟเขาออกทุกจุดนะครับ ใช้ได้ปกติเครื่องดีมากนะครับ เครื่องนี่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเดชารถฮ้างบอกว่าเครื่องดีก็คือดีนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ พอดี นะรบกวนชาวบ้านเขานะครับเขานอนกันหมดแล้วนะครับอ่ะเพราะว่าผมมาดึกๆนะครับอ่ะจบในเรื่องชุดสี ABS บังโคลนแท้นะครับ มาดูเรื่องการเก็บสีนะครับ เก็บสีพวก นี่แฮนด์นะครับเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วสวยครับ ใสๆเลยนะครับ รวมมาถึงนะครับ นี่ครับ น็อตเลด นี่น็อตเลด น็อตเลดทั้งคันเลยนะ ชุดสีเป็นน็อตเลดทั้งหมดเลยครับน็อตเลดแกนเพลาหน้าเป็นน็อตเลดแล้วนะครับ นี่ ใสๆเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดครับเดชารถห้างบอกว่าสวยก็คือสวยนะครับ อันนี้น็อตเลดหมดครับ1 2 3 4 5 ตัว แล้วก็เบอร์ 12 ยึดดิสนะปั๊มดิส ก็บอกโช้คทำสีใหม่ แกนไม่มีรอยนะใสๆเลยนะครับนี่นะครับ ไม่มีน้ำมันนะ เนี่ยใสๆเลยดูใกล้ๆนะไม่มีรอยครับพี่น้องสวยๆเลยนะ เอาซีลวดขึ้นใหม่นะครับซีลวดใหม่ยางใหม่ แม่ เจ้าของบอกว่าที่ขายให้ผมเพราะว่า แก แม่แต่พูดไปแล้วก็ ไม่ขอ เขาเรียกอะไรนะไม่ขออธิบายมากมายดีกว่า เพราะว่า เจ้าของเขาต้องการใช้เงินนะครับ ยุคนี้ต้องการใช้เงินก็เลยต้องยอมปล่อย เพราะว่าเป็นรถที่เขารักมากนะครับ เพราะว่า อะไร เพราะว่าแฟนเขาเป็นคน ซื้อให้นะครับ เป็นคนซื้อให้นะครับคันนี้นะครับ พอซื้อให้ปุ๊บเนี่ย พอเขาต้องการใช้เงินนะครับเขาก็เลยขายออกนะครับ ขายออกเดชารถห้างก็เอามานะครับ เอามาแบ่งปันพี่น้องต่อนะครับ รถสวยๆนะครับ รถสวยๆเราก็ต้องแบ่งปันนะครับ ดูนะครับน็อตเลดนะครับนี่ นะครับ น็อตเลดนะครับน็อตเลด มาดูใต้เบาะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ขาดอย่างเดียวครับแบตไม่มีครับแบตอ่อน นะครับแบตเตอรี่อ่อนนะครับต้องสตาร์ทไฟช่วยนะครับ นี่ใต้เบาะครับ ใสๆเลยมาพี่น้อง แม่ นี่นะ ถังน้ำมันนี่เดิมๆเลยนะ นี่ ฝาเดิมเลยนะ ยังใสอยู่เลยนะ แม่ เบาะเป็นเบาะเดิมนะ พื้นเบาะเดิมแท้นะเอา นี่ใสๆไปเลยนะครับหูยึดนี่พวกนี้สวยนะครับ สวยนะครับนี่สวย เอาสวยๆไปเลยคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเดชารถห้างบอกได้เลยไม่ผิดหวัง เอา แม่สวยจริงๆครับ ตุ้มแฮนด์พวกนี้ยังเหลือครบครับ คันนี้น่าจะเป็นปี 43 นะเดี๋ยวผมดูเล่มอีกทีนะครับน่าจะเป็น 43แกนเพลาหลังก็เป็นนี่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเลดแล้วนะครับเป็นเลดแล้วยางหน้ายางหลังใหม่เลยนะครับ เนี่ยใสๆไปเลยโช้คสวยด้วยนะครับนี่ แม่ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ แม่ซื้อไปนี่ เข้าตู้ได้เลยนะ <laughs> โมอีกแล้วครับ เดชารถฮ้างโมอีกแล้วครับ เอาก็สวยในแบบฉบับของผมเองนะครับ ของเดชารถฮ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ปากฉลามแล้วก็ล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ก็ FC ท่านใดพี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาไว้ท้ายคลิปนะครับ อันนี้ให้ดูชมให้ชมกันก่อนนะครับ รอบๆคันกันก่อนนะครับ บอกตำหนิไปเลยนะครับ ถ้าพี่น้องรับได้นะครับตำหนินะครับ นี่ครับหน้ากากหูยึดฝั่งนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยแตกเนี่ยแตกหูยึดตรงนี้แตกนะครับ เปลี่ยนได้ครับ200กว่าบาทนะครับ ABS งาน ABS นะครับ แล้วก็นี่ครับชิ้นดำตรงนี้หมิ่นนิดนึงนะครับหมิ่นนิดเดียวนะครับ ตำหนิแค่นี้ครับรถคันนี้นะครับ นอกนั้นโอ้โห ผมบอกได้เลยว่า ขับหล่อๆเลยนะครับ พี่ น้อง FC ซื้อรถมานะครับเทน่าทุกวันนี้สภาพเดิมๆก็เทน่านิวก็น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 พันนะ แล้ว 7-8 พันอ่ะ พี่น้อง FC ลองคำนวณดูว่า ไปปั้นนะครับไปปั้นอีกเท่าไหร่ ซื้อชุดสีอีกเท่าไหร่ทำสีอีกเท่าไหร่ค่าช่างอีกเท่าไหร่นะครับล้อนู่นนี่นั่นนะครับลองคิดดูครับ อันนี้น็อตเลสทั้งคันด้วยนะครับลองคิดดูครับ ว่าซื้อมา 7-8 พันแล้วมาปั้นอีก 7-8 พันจะไหวไหมนะครับอ้าว สมมติว่าตีต่ำๆ 7,000 แล้วก็ปั้นอีก 7,000 เอาจะอยู่ไหมครับ 14,000อยู่ไหมครับคนปั้นรถรู้ดีนะครับคนปั้นรถรู้ดีแต่สำหรับผมแล้วบอกว่าถ้าผมเปิดราคานี้ไปผมบอกได้เลยว่า FC บอกว่า ซื้อความสำเร็จดีกว่านะครับไม่ต้องมาปั้นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าซื้อความสำเร็จดีกว่านะครับ เอาไปขับได้เลยนะครับไปตกแต่งนิดๆหน่อยๆตรงไหนชอบเอาไปเลยนะครับผมการันตีเครื่องดีแน่นอนนะครับเครื่องดีขับสนุกคันนี้ขับสนุกผมขับมาแล้วเมื่อกี้นะครับเนี่ยขาดอกไก่อย่างเดียวถ้าใส่อกไก่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าแม่ แจ๋วจริงๆแม่ สวยนะคันนี้ผมยังชอบเลยนะแต่ผมคงเก็บไว้ไม่ได้ครับเพราะว่า รถทุกคันมาผ่านมือผมนะผมเลือกเข้าแล้วก็ FC ท่านใดสนใจผมก็ ปล่อยนะครับปล่อยแบ่งปันกันไปใช้นะครับแค่นั้นเองนะครับเราทำแบบนี้เราทำแบบนี้เราทำเพื่อการ อะไรที่เรียกนะได้มาครอบครองเสร็จแล้วเราใช้งาน ใช้ไปด้วยขี่ไปด้วยบอกไปเลยใช้ไปด้วยขี่ไปด้วยขายไปด้วยนะครับ มันเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรนะคนชอบรถในยุค 90 แล้วนะครับแล้ว เราสามารถสร้าง รายได้หรือการแบ่งปันให้พี่น้องได้เอาไปใช้งานนะครับ รวมถึงการรีวิวให้ชมนะครับทุกคันที่ผมลงรีวิวไม่ต้องห่วงครับ ท่านใดสนใจเคยซื้อรถกับผมไปนะครับเขารู้ดีครับว่าเดชารถฮ้าง ไม่มีหมกเม็ดนะครับถามได้ ตอบได้ทุกจุดนะครับว่ารถอะไรคืออะไรนะครับตรงไหนสวยก็บอกสวยตรงไหนไม่สวยก็บอกไม่สวยนะครับเราไม่มีหมกเม็ดเพราะว่า รถยังไงก็ถึงมือลูกค้าแน่นอนนะครับพอถึงมือลูกค้าปุ๊บเอาลูกค้าเห็นรถแล้วทำไมเดชารถฮ้างทำไมเวลารีวิวทำไมรถสวยจังแล้วทำไมมาแล้วรถไม่สวย คือผมบอกได้เลยว่าผมไม่สามารถปิดบังลูกค้าได้ถ้าปิดบังปุ๊บเนี่ยยังไงลูกค้าก็เจอนะครับยังไงเขาก็ด่าเราอยู่ดีนะครับอ้าวอันนี้เป็นเหตุผลที่เดชารถฮ้าง ขายรถแล้วเดชารถฮ้างต้องบอก เอกลักษณ์ต้องบอกจุดตำหนิต้องบอก จุดเด่นจุดด้อยของรถทุกคันนะครับของรถทุกคันนะครับไม่บอกไม่ได้นะครับ ซื้อขายกับเดชารถฮ้างไม่มีมั่วนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่มั่วนะครับ คันนี้เอกสารเล่มโอนภาษี 66 นะครับต่อได้เลยเข้าตลอมีกระจกให้นะครับแถมให้อกไก่ก็มีนะครับอย่าเพิ่ง มองว่าเฮ้ยรถไม่มีอกไก่รถไม่เต็มไม่ใช่นะครับรถมีอกไก่แต่ผมยังไม่ใส่นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนึงหรือท่านใด สนใจนะครับมาเลยครับโทรเข้ามาครับ 098 829 7767 นะครับคันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาทผมบอกได้เลยว่าตัวจริงสวยแน่นอนนะครับสวยเกินราคานะครับเอาเราคิดดูเลยถ้าเราซื้อรถมาปุ๊บขาดเกิน จดนอกเท่าไหร่แล้ว 2-3 พันนะครับไหนจะค่าเก็บงานอีก ไหนจะต้องเขาเรียกอะไรนะซื้อรถมาบวกค่าเก็บงานบวกค่าช่างเอาลองดูครับ พี่น้องลองดูครับ ซื้อแบบนี้ไปขี่ได้เลยหรือว่าจะซื้อแบบมาแล้วก็ต้องมานั่งปั้นไม่รู้จะหมดเท่าไหร่ 20,000 จะอยู่ไหมลองดูนะครับลองศึกษาดูผมบอกได้เลยว่าการปั้นรถนะครับไม่ใช่ จะปั้นได้กันง่ายๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างต้องมีต้นทุนนะครับ ทุกอย่างต้องมีต้นทุน ว่าต้นทุนทุกวันนี้ผมถามว่าอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ราคาสูงขึ้นขยับขึ้นเพราะว่ารถเขานิยมกันเยอะนะครับเล่นกันเยอะนะครับค่ายปีกนก Honda เทน่าโนวาแดดอะไรพวกนี้นะครับทุกวันนี้อะไรก็น่าจะ สูงขึ้นตามลำดับเรื่อยๆนะครับย้ำคันนี้ 15,500 นะครับ 0988297767 นะครับโทรเข้ามาครับถ้าฟังไม่ทันอีกทีครับ 0988297767 เอาคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ ผมไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับพี่น้องผมการันตีได้เลยว่าเครื่องดีแน่นอนคาบูเดิมระบบเดิมนะครับเอาไปขี่งานใช้งานได้เลยระบบขับขี่สนุกมากนะครับเอาลาไปก่อนครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เดชารถฮ้างด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะพี่น้องนะเอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม